เห็ดอะไรนะเห็ดขอนขาวไอ้ตัวนั้นเลยดูขอนกระจิกลิกมากเลย เอาขอนหน้าบ้านออกหมดแล้วมันก็เลยมาขึ้นตรงนี้อุ้ยดูดิ ดูดิกำลังอ่อน ดู 4 5 1 2 3 4 5เนี่ยแค่นี้เองดูดิ อุ้ยน่ารักจังเลย มันเลยมีให้ขึ้นแค่นี้ แล้วยังไม่ได้เอาขอนไอ้นั่นออกมันก็คงจะขึ้นอ่ะอันนี้มัน <laughs> ขอนดูดิอันนี้ก็ขอนเหรอแค่เนี้ย
ขอนน้อยไง
ใจแล้วน่ารักจังเลยอ่ะ
มันเป็นขอนน้อยไง
น่ารักจังเลย วันเดียวก็แก่ละวันเดียวก็ไอ้นี่แล้วโอ้ไอ้นี่เท่าไหร่โอ้ยแต่มันโตของมัน เร็วเนาะ
ไม่เอาไก่ให้กินหรอ
ไก่อะไร
ไก่มาแกงไก่ปรุงไก่
ให้มันกินอันนั้นแหละก่อน
โอ้ยข้าวลูก
ก็ขึ้นที่เดิม แก่นะ อุ้ย โอ้มันจะขึ้นอีกตั้งเยอะแล้วเนี่ย
เป็นอะไรเนี่ย
ที่เดิมเลยเนี่ย
มองเยอะจัง
เห็ดกระด้างอะ พระอาทิตย์ส่องแสง ดู เมื่อเช้าไอ้ดอกนี้มันก็ไม่บานขนาดนี้กับไอ้ตรงนี้ยามี ดูขนาดไม่มี อะไรนะ อ๋อมันเป็นไอ้นี่ไอ้ตัวไอ้อะไรนะ ต้นไอ้
ไม่รู้พา
ยูคาที่ตัดออกไง เนี่ยหน่อยนึงมันก็ขึ้นแสดงว่ามันจะขึ้น ไม่ขึ้นหน้าบ้านอะ หน้าบ้านคน นี่
นี่เปิด
ขึ้นตรงนี้เลย
ประตูมาก็เก็บ
มันจะขึ้น
ออกบ้านมาก็เก็บไปแกงเลย
นี่ เห็ด ฟาร์มเห็ดจริงๆเลยเนาะดูดิ ฟาร์มเห็ดข้างบ้านเลยจริงๆเนี่ย ไปให้ป้าแอละ แอเอาไหมเนี่ย
น้อยโพด
มันขึ้นรอบสองแล้ว ถ้านับก็คือ1 2 3แล้วก็4 5 6 7 8 9เนี่ย อันนี้มันขึ้นหลายรอบแล้ว นับนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9อู้9ดอก อุ้ย พัง10นี่ไอตัวดอกเล็ก10ดอก กดผิดอะ10ดอก เป็นแบบนี้นะ มี10ดอก เนี่ย ถ้านับแล้วมันมีอยู่10ดอก แล้วก็ตรงนี้ อันนี้นะเมื่อเช้าอ่ะมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ นี่1แล้วมันก็จะมีต้นเล็กๆแบบนี้ 2 3 4 5 6 7อันนี้มันแห้งไปแล้วรอบอันนี้มันเป็นของรอบแรก ก็จะแห้งไปเฉยๆนี่ก็ใหญ่ใหญ่อย่างกับ ต้นอะไรก็ไม่รู้ ใหญ่พูด ใหญ่พูด ใหญ่เกิน อย่างกับต้นอย่างกับดอกอะไรเลย นี่แล้วมันก็ขึ้นอยู่หน้าบ้านแบบนี้ พูดอะ หน้าบ้านคนนะนี่ ก็ใหญ่โพด อันนั้น10ดอก อันนี้กี่ดอกนะ1 2 3 4 5 5 6ดอกตรงนี้อันนี้คือ อันนี้คือรอบแรกมันกลายเป็นเห็ดกระด้างไปแล้ว เนี่ยอันนี้รอบแรก มันขึ้นอันนี้มันขึ้นรอบที่สองนะ พอรอบที่สองมันขึ้นตรงนู้นด้วย อ่ะวันนี้จะพามาดูเห็ดเมื่อวาน ที่มัน โตขึ้นมา อันนี้เมื่อวานนะ อันนี้มันบาน แล้วก็ อันนี้ <laughs> ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ ทำไมเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ อุ้ย มันโดนฝนอ่ะ โอ้โห ให้ดูยังไงนะ อุ้ย อู้ ดอกยักษ์มาก จะให้ดูนะ โอ้ไปแกงอิ่มอ่ะ <laughs> ไม่ยอมเก็บมัน เอาไปแกงอิ่มอ่ะบอกเลย ไปแกงอิ่มเลยเนี่ย กี่ดอกนะที่ว่า5 6 7ดอก ดูมันเป็นแบบนี้เลยอ่ะ ไปแกงอิ่มเลย โอ้สุดยอด โดนฝน ก็อยู่นี่แหละอยู่หน้าบ้านนี่แหละ นี่ <laughs> นี่ เห็ดอยู่ตรงนี้ นี่ ขึ้นหน้าบ้านแบบนี้ สองหย่อมแต่มันก็เยอะอยู่
เยอะหรอก
คุณจับหน่อยได้ไหม มันต้องไปฝั่งโน้น
ร่วง
นี่ไง ไป
โอ้โห
เนี่ยกับอันนั้นน่ะข้างในอ่ะมันต้องเอาออก
มันนิดเดียวเอง
มันก็ไม่นิดนะ นู่นน่ะนู่นน่ะข้างในน่ะถ้าเอาออกมันก็จะเจอผมไปเขี่ยออกให้หน่อยดิ
ไม่เอาหรอกอันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้
อย่างว่ารอบที่แล้วมันก็น่าจะขึ้นแถวนี้อยู่แต่ว่าไม่ได้มาหาเอา โอ้ยมันเป็นหนามอ่ะไอ้ เออ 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 หอไม่ได้ เนี่ยมันอยู่ในเนี่ยทุกคนเห็นไหม พามาดูเห็ดเฉยๆไม่ได้เก็บหรอกใช้พามาดู เห็นไหม เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย เห็ดที่มันกินได้อะเนี่ยมันอยู่ในหลายดอก ชึบ โอ้ย ไม่เห็นแน่เลยเนี่ย เห็นหรือยัง เนี่ย ตรงนี้สองจุนะ ทุกคนเห็นเห็ดไหม โอ้ย นี่ตรงนี้ก็มีเห็ดนี่เห็นไหม ชึบ แล้วก็มีหย่อมนี้อีกหย่อมนึงนี่ แต่ว่าเยอะมากเลยนะข้างในแต่ว่า มันต้องเอาออก ลงไปได้เนาะ ได้ไหม นี่มันอยู่ตรงนี้ เรียกเห็ดขอนนั่นแหละใช่ไหมนี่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  นี่ ชื่อเดิม นี่เยอะอยู่นะ เอาออก ตรงนี้ ใช่เลย เห็น มองเห็นหน้าบ้านแล้วแล้วก็มาดูตรงนี้ก็น่าจะเยอะอยู่นะถ้าเกิดดูดีๆนี่ นี่ด้วย ก็น่าจะเยอะอยู่แหละถ้าดูดีๆอ่ะ แต่ว่าไม่ได้เก็บ ปล่อยอยู่แบบนี้ นี่
ของปลอมหรือเปล่า
ขอนปลอมเลยนี่
หาเปิดคนมั่วซั่วเก็บไปให้กินก็ตายอีก
นี่ แล้วก็ นี่ แล้วก็ อุ้ย
วันนี้จะพามาดู เห็ดเมื่อวาน ที่มัน
เต็มเลย
โตขึ้นมา
จับหน่อย
อันนี้เมื่อวานนะ
นี่อยู่ในนี่
อันนี้มันบาน
อยู่ในหน้าบ้าน
แล้วก็
ก่อนหน้านั้นไม่อยู่ขอนตรงนู้น ขอนตรงนู้นแต่ว่างัดออกไปแล้ว แล้วก็มันก็เลยไปขึ้นหน้าบ้านเลย ล่าสุดเอาลงไปกินแล้วลูกยังใหญ่เลย ดู โอ้โห อันนี้มันกี่ลูกเนี่ย เอาลงไปกินแล้วหวานหวาน
ไม่น่าจืดแล้ว
กะลารอบนี้ กลมละ
ไม่น่าจืด
ยอดเลยอะ ต้นเดียวแบบกินแบบไม่หวานไม่ไหว
อะไรหนีไปเที่ยวนะ